ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 00 00 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 45 45 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 545 545 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ สวัสดีจ้า